ทุกวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยทำให้การใช้ชีวิตส่วนตัวและการทำงานของแต่ละคนเนี่ยมันยากขึ้นกว่าเดิม ก็เป็นธรรมดาที่เมื่อเจอของยากขึ้นเนี่ยเราแต่ละคนก็รู้สึกว่ามันท้อแท้มันห่อเหี่ยวและหมดพลังได้ดื้อๆการที่เราจะสามารถก้าวต่อได้เนี่ยต้องมีวิธีในการฮีลใจของเราเพื่อให้เราก้าวเดินต่อได้ วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน 5 วิธีในการฮีลใจเพื่อฟื้นฟูพลังในการไปต่อ วิธีที่ 1 ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดคือจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิตของคนเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองความคิด คิดแบบไหนก็ได้แบบนั้น step 2ที่ตามมาก็คือความรู้สึกนะคิดแย่ๆก็รู้สึกแย่ๆคิดบวกๆมีพลังมีความหวังความรู้สึกก็จะฮึกเหิมและไปต่อได้ วิธีที่2เติมสารนำเข้าพลังบวกให้กับชีวิตของเราเอาแล้วสารนำเข้าในชีวิตมาจากไหนบ้างทีวีโซเชียลมีเดียนะเสียงเพลงเสียงพูดคุยของผู้คนหนังสือที่เราอ่านเรื่องราวที่เราจดจ่อดราม่าที่เราอินกับมันอินกับมันทั้งที่มันไม่ได้จ่ายราคาให้เราเลยรวมถึงคำพูดที่เราบอกตัวเองด้วยนะแล้วดูแลให้ input นำเข้าพวกนี้เนี่ยเป็นสารดีๆที่จะฮีลใจเราได้เช่นหนังสือเกี่ยวกับการเติมพลังชีวิตการปรับปรุง mindset ถ้าเราเติมพลังพวกนี้เข้าไปเราก็จะมีความคิดระดับใหม่รวมถึงมีแรงบันดาลใจมี inspiration อีกระดับหนึ่งวิธีที่3นะครับโฟกัสในสิ่งที่ทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงพอเรารู้สึกแย่รู้สึกจิตตกพลังหดหายเนี่ยเราอย่าย่ำอยู่กับที่ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างเช่นย้ายสถานที่ย้ายสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนกิจกรรมการออกกำลังกายการหาเพื่อนที่มันเติมพลังชีวิตเราได้หาหนังสือที่ส่งเสริมชีวิตมาอ่านเพิ่มเติมฟังคลิปดีๆที่ส่งเสริมชีวิตเราจากนั้นเอาพลังทั้งหมดเนี่ยมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ตัวเพื่อเติมพลังเอาพลังไปวางแผนในการทำงานที่เรารับผิดชอบให้งานมีความก้าวหน้าก่อนที่จะชมคลิปกันต่อไปนะครับผมขออนุญาตแนะนำหนังสือ2เล่มใหม่ล่าสุดของผมซึ่งเขียนจากประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจเพื่อที่จะส่งมอบความเข้าใจอีกระดับในการสร้างความสำเร็จให้กับทุกๆคนนะครับหนังสือเล่มแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะครับชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า One Man Show เดี๋ยวนี้ธุรกิจนี้สำเร็จคนเดียวไม่ได้แล้วเราต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กประกอบด้วย 50 mindset ในการสร้างความสำเร็จที่ตกผลึกมากว่า 40 ปีในการเป็นลูกน้องคนอื่นเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการจนเป็นเจ้าของกิจการและเป็น CEO บริษัทมหาชนนะครับจำหน่ายราคาเพียงแค่ 285 บาทผมมั่นใจว่านี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดตามมาติดๆด้วยเล่มที่2นะครับชีวิตพลังบวกแน่นอนว่าในการพิชิตเป้าหมายของเราแต่ละคนพลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะพลังบวกนะชีวิตพลังบวกนี้เติมเต็มพลังบวกเพื่อไปพิชิตอุปสรรคปัญหาในการทำงานเล่มนี้ประกอบด้วย 90 mindset ที่จะเติมพลังชีวิตให้กับทุกๆคนนะครับราคาเพียงแค่ 225 บาทเท่านั้น แล้วผมมั่นใจว่าการลงทุนเล็กๆน้อยๆจะสามารถต่อเติมชีวิตของพวกเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จตามใจปรารถนาได้อย่างแน่นอนนะครับใครก็ตามฟังแล้วสนใจหนังสือทั้ง2เล่มนี้นะครับสามารถกดซื้อตามลิงก์ที่แปะมาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวิธีที่4นะครับดูแลสติปัญญาร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณทุกๆวันเราก็ต้องพัฒนาสติปัญญาของเราให้เข้าใจเหตุการณ์ให้มีระบบคิดให้มีวิธีแก้ปัญหาตัดสินใจที่ถูกต้องพร้อมกับดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงถ้าเราฟื้นฟูร่างกายได้ก็ฟื้นฟูจิตใจได้ทุกสิ่งมันไปกลับเสมออยู่กับสิ่งที่เป็นพลังบวกรับข่าวสารที่เป็นพลังบวกก็ทำให้เรามีความรู้สึกที่อยากจะเคลื่อนที่อยากจะ move on ผสมกับการเข้าใจความหมายของชีวิตว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเราจริงๆทั้งหมดนี้เมื่อมันหล่อหลอมกันเนี่ยมันจะห่อหุ้มพลังงานทำให้เราสามารถฮีลใจของเราได้อีกระดับและอีกระดับวิธีที่5นะครับเพิ่มพูนความยืดหยุ่นและทักษะมนุษยสัมพันธ์ถ้าเราเป็นคนแข็งโป๊กไม่ยอมปรับยอมหักไม่ยอมงออย่างเดียวเนี่ยเราจะเจอเหตุการณ์ที่มันตึงความยืดหยุ่นถือว่าเป็นศิลปะในการใช้ชีวิตยืดหยุ่นต่อปัญหาที่เราเจอยืดหยุ่นต่อผู้คนที่เราเจออันนี้ก็เป็นวิธีฮีลใจชั้นเลิศที่ทำให้เราก้าวต่อไปสู่อีก step และอีก step ได้นะครับนอกจากเรื่องของความยืดหยุ่นแล้วทักษะมนุษยสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องมีการพูดคุยมีการเข้าสังคมในที่สุดทั้งหมดผสมกันเนี่ยก็เป็นเครื่องมือในการฮีลใจของเราทำให้เรามีพลังเพิ่มพูนสูงขึ้นอีกระดับเมื่อพลังสูงขึ้นการกระทำของเราก็จะมีพลังที่แรงกล้ายิ่งขึ้นจนสุดท้ายส่งผลต่อการสร้างเป้าหมายที่สำเร็จยิ่งใหญ่ขึ้นนั่นเอง